ครับมาหน้านะครับนี่ครับ อยู่ๆก็ มาจอด ตัวรถผมครับนี่ ผมก็ จักมีข้อสงสัยยังจะมาตรวจรถผม
ผมขอความร่วมมือกับความร่วมมือเลยเนาะเจ้านี่เนาะ
อืม
ผมแค่ปกป้องตัวเองเฉยๆครับผมไม่ได้
เออ
อันนั้นนะครับ
เอาที่ในกระในกระเป๋าเจ้าจกออกมาให้เบิ้งมีอย่างแน่นี่
เข้าใจ
เปิดบ่ได้ครับ
นั่น
บ่มีอย่างแล้วครับมีแต่ยาสูบหมดแล้ว
เอาจกออกมาเบิ้ง
มีแต่ยาสูบครับ
เอาเบิ้งก่อนซองจะสูบมาผมเบิ้งนะ
ก็มีแต่ยาสูบและยาสูบ
เอามาเบิ้งก่อน
เปิดบ่ได้ครับ
เออ
ตัวช่องยาสูบผมครับนี่ครับ
เอา ให้นั่นมีอย่างอีก
บ่มีนะครับ
ไฟแช็กเดี๋ยวเอาไฟแช็กอยู่ใส่
ไฟแช็กบ่มีครับ ไฟแช็กอยู่ นั้น
เอาหน่อยหน่อยนั่นนี่เด้นั่นนี่เด้
อันนี้ก็บ่มีครับ บ่มีหยัง
เอาลำยามาดิตรวจเลย เอาเรื่องตรวจเลย เอามือขออนุญาตพี่
นี่ครับ ได้ครับ
ผมขอตรวจได้พี่นี่นะ
ตัวนี้
ได้ได้ครับได้ได้ครับ
เออก็
เออ
แสดงความบริสุทธิ์ใจหน่อยเนาะ
ครับ
อ่า
พี่บ่มีหยังกะ
ครับ
พี่จะอัพก็อัพไปเลยผมตำรวจสภดงหลวง
อันนี้ไปเพราะว่า
ครับ
บอบอตรวจเลยตรวจเลย
มาจาก สภ.ดงหลวงครับ
เพราะว่าเขาแจ้งมาเพราะว่ามีการลักลอบส่งยาแถวนี้ส่ง
เออ
ครับอันนี้ท่านได้แกะบ่ครับนี่ครับ
ยาหลาย วันแกะ
ยังยังเอาเบิ้งซะก่อนเอาเบิ้งซะก่อนนะเขียนห้องไม่ก็ได้เออ
ยังไม่ได้เนาะครับ โอเคครับโอเคครับ
ไอ้ยินยอมอยู่เนาะยินยอมมาสิตรวจเนาะ
ยิน ครับโทษครับ
เออ
เออ
ค่าของใหม่บ่เป็นหยังครับ
มันบ่ขึ้นก็สิเป็นหยัง
ทำไมนะ เอ้า เงี้ยวสิไอ้เงี้ยวเลยก็ได้
อันนี้ว่างว่างไว้เลยครับให้เพื่อนเป็นคอนั่นครับ
เออ
อายุไทยเนาะ
เนี่ยวัดนั้นจะ
ให้ยิ้มใช้ครับนี่
ไม่ใช่อะไร มันว่ามี
นี่ถุงนี่ถุงนี่บ่
แมนยืนยังเนี่ย
โอ้ ตัวนี้ครับบริสุทธิ์ครับ
เออดีแล้วไอ้
ดีแล้ว
ผมสงสัยก็ให้ผมตรวจแน่
อ๋อผู้ประสงค์ชัยแปลกๆเนาะครับมาตรงไหนวะ
แต่แสดงตัวเลยดี
ไปเมื่อหน้าพัด มาจอดรถเปิดประตูตึ๊กมาให้ผมมาเล่นมาเนี่ย
น้องน้อง น้องโอ้ถ่ายเลยนี่
ครับผม
ถ่าย
เออถ่ายรถถ่ายไปหมดรถ
อย่าลืมถ่ายหน่อยเจะของน้ำนั่นหรอ
เอาหมูผมกับมาบอกดีๆได้แสดงพฤติการ
อืม ดีครับ
คือคือมีคนมีพิรุธเอาไปแม่นไอ้เป็นตำรวจไอ้มาแบบหาเรื่องนี่พี่ไอ้เป็นจังได
ผมจะหาเรื่องเนี่ยผมขี่รถไปหน้า
แหม่ลูกผมก็ตรวจเพราะว่าเขาแจ้งมาทางนี้มันบ่ได้มาดูเพราะว่ามันกำลังรอบ
มาแล้วเปิดประตูเอ้าหน้าผมเคยเห็นบานนี่
แหมถ้าได้บ่มีแต่ตรวจเงี้ยว
มาทางไหนอีกผมว่า
แม่นบ่ล่ะคันตรวจเงี้ยวบ่พอผมก็สิเฮ็ดหยังก็เรียบร้อยแม่นบ่ล่ะ
มันก็สอบถามกันไปหั่นล่ะ
หมอมันก็ ที่จริงก็ตามมันนะก็ ต้องมีบัตรมีอย่างมาตรวจดีๆนะครับผมแม่นว่าสิมาตรวจ
ก็คือขออนุญาตแล้วเอาบัตรก็คือให้เบิ่งแหละ
ยังตรวจก็ตรวจมันก็ ผมก็พ่ออันหูกฎหมายมาอยู่น้อยนึงนะ
อ้าวก็ให้เบิ่งเลยเด้
เว้าไปเว้าคักๆก็ได้
เอาเลย
เคยถ่ายเอาฮอตบัตรกันพุ่นเดี๋ยวนี้นะ
อันนี้ทิมไปเลยผมทิมไปเลย
เอาทิมเลยครับทิมเลย
โอเคเอา บ่เสียบเนาะ
บ่ได้เสพแล้ว
เออก็เขาขอความร่วมมือกันความร่วมมือเขา
เออ โอเคไอ้เอา ไปเรียบร้อย